แผ่นค่ะ หยิบ 1 ชิ้น
กระดาษก็ ค่ะ
มาตัดซิกแซก
ค่ะ นี่เป็นการ
มาตัดซิกแซก
ถ่ายทำดอกไม้ที่วง
ไม่ใช่ตัดฝอยค่ะมาตัดซิกแซก เป็นฟันปลาค่ะ ตัดซิกแซกเป็นฟันปลา ที่ตัวกระเปาะค่ะ เลียนแบบดอกไม้จริง นี่ค่ะตัด
อืม
นี่ค่ะตอนนี้กำลังตรวจสอบว่าอะไรตัดไม่ขาด นี้เราตัดซิกแซกแต่บางท่านก็จะตัดได้สวยกว่านี้ค่ะ จากนั้นกระดาษอีก3แผ่น กระดาษอีก3แผ่นก็จะกลายมาเป็นกลีบดอกไม้6กลีบค่ะ กระดาษอีก3แผ่นจะเป็นดอกไม้6กลีบ โดยการที่เราพับครั้งที่1ค่ะ พับครั้งที่1ฝั่งนิ้ว มือซ้ายคุณครูเป็นด้านเรียบ มือขวาเป็นด้านที่อัดกลีบไว้ค่ะแล้วเราก็พับอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่2ค่ะ พับเป็นครั้งที่2กระดาษจะเหลือแผ่นเท่านี้ นำกรรไกรมาตัด ตั้งใจว่าจะให้ออกมาเป็นกลีบใบไม้ค่ะ เป็นกลีบใบไม้หรือไม่ก็ดูเป็นประดุจ กลีบดอก จำปีจำปาค่ะ ช่วยนับไหมคะ ช่วยนับไหมคะ เราก็จะได้6ใบโดย กลีบที่1 2และ3จะเป็นกลีบชั้นในค่ะ ขออนุญาตเลื่อนนิดนึงค่ะ กลีบที่1กลีบที่1กลีบที่2กลีบที่3จะเป็นกลีบชั้นใน ซึ่งจะใส่3ลำดับแรก4 5และ6เป็นกลีบชั้นนอกค่ะ เพื่อให้ดอกไม้ง่ายต่อการ มัดด้วยได้เราก็จะจับจีบที่ปลาย กลีบทุกกลีบค่ะ สิ่งที่เห็นคือการเตรียมกระเป๋า นี่คือการเตรียมกระเป๋าเตรียมกลีบดอกไม้ค่ะ โดยใช้กระดาษแค่4แผ่น ขั้นต่อมาไม้ลูกชิ้นไม้ลูกชิ้นที่เหมาะคือไม้ลูกชิ้นขนาด5นิ้วค่ะ หาหนวดจันทร์
จอดทีละค่ะ
ความยาวของหนวดจันทร์เท่ากับ2ข้อ 2ข้อนิ้วก้อยค่ะ หยิบด้ายมา1หลอดลูกสาวถือไว้ค่ะถือตึงๆเลยนะลูกนะ หยิบด้ายมา1หลอด นำหนวดจันทร์3เส้นซึ่งเราจะสมมุติว่าเป็นเกสรค่ะ เราจะสมมุติว่าเป็นเกสร จับและมัดให้แน่นลูกสาวถือไว้ค่ะมัดให้แน่น พันให้แน่น แล้วลูกค่อยๆคลายได้นะลูกค่อยๆคลายได้ค่ะ ดีมากค่ะลูก เราจะพันให้แน่นจนมั่นใจค่ะ